สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BikeVibe ช่องที่จะพาทุกคนไปอัปเดตข่าวสารวงการมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆ รถเปิดตัวใหม่รถแต่งรถแข่งและทุกเรื่องราวของสองล้อทั้งในไทยและต่างประเทศ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบบิ๊กไบค์หรือกำลังมองหารถคู่ใจคันใหม่ห้ามพลาดเด็ดขาด วันนี้ผอมาจะพาเพื่อนๆมาพบกับสุดยอดตำนานสายสปีดที่ครองใจสายซิ่งทั่วโลกอย่าง Suzuki Hayabusa สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเผยโฉมกันไปสดๆร้อนๆ และบอกเลยว่าการกลับมาครั้งนี้โหดกว่าเดิมทั้งดีไซน์ เครื่องยนต์และเทคโนโลยีเสริมเพียบซึ่งบอกเลยว่าใครเป็นสาวกไฮเปอร์ไบค์ต้องตาลุกวาวแน่นอนเพราะซูซูกิจัดเต็มมากๆกับการอัปเกรดครั้งนี้โดยเจ้า Hayabusa สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ตัวถังทรงแอโรไดนามิกที่โฉบเฉี่ยวตามแบบฉบับของบูซ่า แต่มีการปรับรายละเอียดหอลายจุดให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้นตั้งแต่ไฟหน้าดีไซน์ใหม่ที่เป็นแบบ Full แอล อี ดี โคมโปรเจคเตอร์พร้อม daylight ดีไซน์เฉียบเฉี่ยวไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ชุดใหม่ที่มีเส้นสายเฉพาะตัวเสริมความดุดันในทุกมุมมอง บอดี้ครึ่งหน้าครึ่งหลังมีการปรับปรุงให้เส้นสายดูโฉบเฉี่ยวและมีความลื่นไหลรับกับหลักอากาศพลศาสตร์มากขึ้นด้านข้างตัวรถยังคงมาพร้อมแฟริงขนาดใหญ่ที่ช่วยเสริมแรงกดอากาศช่วงความเร็วสูงและระบายความร้อนได้ดีขึ้นพร้อมโลโก้ Hayabusa สุดคลาสสิกประทับไว้ด้านข้างเช่นเคย เครื่องยนต์ของ Suzuki Hayabusa สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้บล็อกเดิมขนาด หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ซีซี สี่สูบเรียง ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้รีดกำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที แต่ที่น่าสนใจคือในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ซูซูกิได้ปรับปรุงระบบการตอบสนองของเครื่องยนต์ใหม่ให้ smooth และคมขึ้นโดยเฉพาะช่วงเร่งแซงในย่านความเร็วสูง ทำให้ขี่สนุกและควบคุมง่ายขึ้นกว่าเดิม ระบบเกียร์ยังคงเป็นแบบ หก สปีดพร้อมระบบ Quick Shifter ทั้งขึ้นและลงที่รองรับการเปลี่ยนเกียร์แบบไม่ต้องกำคลัตช์ได้ลื่นไหลมากๆอีกทั้งยังเสริม slipper clutch เข้ามาให้ช่วยป้องกันล้อล็อกขณะ change เกียร์แรงๆและลดอาการกระชากเวลาเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงระบบอิเล็กทรอนิกส์จัดเต็มมากๆใน Suzuki Hayabusa สองพันยี่สิบห้า มาพร้อม Suzuki Intelligent Ride System หรือ เอส ไอ อาร์ เอส ที่ประกอบไปด้วยโหมดการขับขี่ สาม โหมดหลักและ สาม โหมดปรับแต่งเองได้ Traction Control สิบ ระดับ Launch Control สาม ระดับ Cruise Control ระบบ Engine Brake Control และระบบ Hill Hold Control ที่ช่วยให้การขี่ในทางลาดชันสะดวกปลอดภัยขึ้นรวมถึงระบบ Power Mode Selector ที่เลือกปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์ได้ตามต้องการ มาตรวัดแบบผสมที่ยังคงเสน่ห์เรือนไมล์อนาล็อกคู่ พร้อมหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสาม นิ้วตรงกลางแสดงข้อมูลครบทั้งค่ารอบ ความเร็วอุณหภูมิ Ambient Air ค่าไฟแบตเตอรี่ Traction Control โหมดการขับขี่ Fuel Consumption และอื่นๆ อีกมากมาย ส่วนช่วงล่างด้านหน้าใช้โช้คอัพ upside down จาก เค วาย บี ขนาดแกน สี่สิบสาม มิลลิเมตร ปรับ preload rebound compression ได้เต็มระบบด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวปรับ preload และ rebound ได้เช่นกันทำงานร่วมกับสวิงอาร์มอลูมิเนียมน้ำหนักเบา ระบบเบรกใช้ดิสคู่หน้าขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ Brembo Stylema สี่ pot ด้านหลังเป็นดิสเดี่ยว สองร้อยหกสิบ มิลลิเมตร คาลิเปอร์ Nissin หนึ่ง pot มาพร้อมระบบ เอ บี เอส แบบ Cornering เอ บี เอส ที่ปรับการทำงานตามองศาเอียงรถเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการเข้าโค้งยิ่งขึ้น ล้อแม็กเป็นอลูมิเนียมขนาด สิบเจ็ด นิ้วรัดด้วยยาง Bridgestone Battlax Hypersport เอส ยี่สิบสอง ขนาดเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบส่วนเจ็ดสิบ แซด อาร์ สิบเจ็ด ด้านหน้า และเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบส่วนห้าสิบ แซด อาร์ สิบเจ็ด ด้านหลังน้ำหนักตัวรถรวมของเหลวอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสี่ กิโลกรัม ความสูงเบาะนั่ง แปดร้อย มิลลิเมตร ความจุถังน้ำมัน ยี่สิบ ลิตร ถือว่าเป็นสเปคที่เหมาะกับสายซิ่ง touring และทางตรงความเร็วสูงสุดๆ ด้านราคาของ Suzuki Hayabusa สองพันยี่สิบห้า ล่าสุดเปิดราคาที่ญี่ปุ่นอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน เยน หรือประมาณ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ส่วนราคาจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ที่ราวๆ แปดจุดเก้าเก้า แสนบาทถึง เก้าจุดสองเก้า แสนบาทแล้วแต่สีและออปชั่นที่เลือกซึ่งซูซูกิประเทศไทยคาดว่าจะเปิดรับจองอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปีนี้หรือไม่เกินต้นปีหน้า ใครที่เป็นแฟนตัวยงของเจ้าบูซ่า หรือกำลังเล็ง hyperbike สักคันไว้ใช้งานบอกเลยว่ารุ่นนี้น่าสนใจมากๆ เพราะนอกจากหน้าตาที่ดุดันโหดมีเสน่ห์ไม่ซ้ำใครเครื่องยนต์ทรงพลังพร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์ครบถ้วน ช่วงล่างและเบรกจัดเต็มยังได้ feel bike ระดับตำนานที่อยู่คู่สายซิ่งมานานกว่า ยี่สิบ ปีอีกด้วยสำหรับใครที่อยากสัมผัสตัวจริงเสียงจริงของ Suzuki Hayabusa สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้บางโชว์รูมของ Suzuki Big Bike ในญี่ปุ่นเริ่มมีตัวจริงให้ชมกันแล้ว และคาดว่าในไทยน่าจะมีรถ demo เข้ามาให้ชมเร็วๆนี้เหมือนกัน และถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับกำหนดเปิดตัวหรือราคาอย่างเป็นทางการที่ชัดเจนเมื่อไหร่ ผอมาจะรีบมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบกันทันทีเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Suzuki Hayabusa สองพันยี่สิบห้า ที่จัดว่าเป็นหนึ่งใน hyperbike ระดับท็อปของโลกที่สายสปีดต้องลองสักครั้งในชีวิต ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือมีความคิดเห็นเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง BikeVibe ของพวกเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถเปิดตัวใหม่ๆ และข่าวสารวงการสองล้ออีกเพียบ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ